Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Sword Warrior นะครับผมดอบสอดแห่ง Channel G2 เกียนก็จะพามาทัวร์ map นี้นะครับ ก็มีการอัปเดต ใหม่เข้ามานะครับ เป็นกิจกรรม ตรุษจีนนั่นเองนะครับ <laughs> ก็คือเป็นกิจกรรมที่ผมแบบตั้งชื่อให้เลยครับ มันคือตรุษจีนนั่นแหละครับอีเวนต์เนี่ยครับดูจากเนี่ยเหมือนบูธลีนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ กิจกรรมอันนี้ครับยังไม่ได้กดเข้าไปอ่านนะครับ ก็คือมันเป็นกิจกรรมที่ตีของตาม map นะครับ แล้วเราก็จะได้ของมานะครับ เดี๋ยวกด tab ก่อนนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย ก็ให้เก็บนะครับ เก็บของครบตามจำนวนที่เราต้องการครับ วันหนึ่งจะเก็บได้ 6,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะรีใหม่นะครับมีอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลย เนี่ย กิจกรรมอันนี้เดี๋ยวขอดูตรงนี้กันนะครับ เนี่ยอันนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับ จะ cooldown ตอนนี้ก็คือเหลืออีก10วันนะครับ ที่ผมอัดคลิปตอนนี้ เหลืออีก10วันก็จะเข้าไปได้ครับ ก็ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรเดี๋ยวมาดูใน shop ก่อนนะครับ พูดคุย นี่ครับแลกมาได้คือซังจิงวูกดแลกเลย ได้รับซองจิงวูมันชื่อเกาหลีนะนี่ไม่ได้ มันไม่ได้ชื่อจีนเลยอ่ะไหนเดี๋ยว ผมไปเอามาก่อนนะครับเมื่อได้ฮีโร่ใหม่แล้ว อุปกรณ์เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวได้ EXP พระศาสดาเอาออกนะครับนี่ซันจินวูนะครับเรียกหนึ่งอัศวินเงาและ3ทหารล่างเงาช่วยโจมตี monster จัดการ 40% และ 15% ของความเสียหายน่าจะตีกระจายนะครับ อันนี้เดาล้วนๆนะครับ ไปเลย ไปลุยกัน แต่ก่อนจะลุยเดี๋ยวมาดูก่อนครับว่ามีอะไรให้แลกแล้วก็เครื่องประดับ เหมือนดาบเกม God of War ของเคโทนะครับเอ้ยมันเทรนมาเว้ยผมเห็นหลาย map ทำแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเครื่องประดับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอ้ มีสายเรียกเข้า ไม่ใช่แล้วมาต่อครับ อะไรเนี่ยต่อครับมา ผมไม่ตัดตรงนี้นะถือว่าเป็นเรียวนะอัดแบบเรียวๆต่อไปก็มีดาบใหม่นะครับนี่ 5,000 นะครับเหมือนดาบเจไดนะครับเท่าที่ผมดูช่อง YouTube ของผู้พัฒนา Sword Warrior นะครับเดาเลยครับชื่อว่ายูลอง Sword เป็นดาบเหมือนเจไดอะครับ เหมือนเขาเรียกอะไรอะเหมือนดาบของภาค Star Wars ล่าสุดนะมัน ซื้อมาเลยไหมมี 5,000 ไม่พอไม่พอ <laughs> เดี๋ยวอีกวันแล้วกันครับ แล้วก็มีนี่ครับ transform card นะครับ ก็คือไอ้ การ์ดที่เปลี่ยนรูปลักษณ์ดาบนะครับ ใครเบื่อดาบตัวเองแล้วอยากเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์นู้นรูปลักษณ์นี้ก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ ผมก็เคยทำอธิบายไว้แล้วนะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมครับ กุญแจทองนิรันดร์ก็คือกุญแจทอง ไว้เปิด ตัว ไม่ได้ลงนานละเดี๋ยววิ่งไปดูนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เข้ามาน่าจะเดือนได้แล้วมั้ง มีคนทักทายเนี่ยครับไปเปิดกล่องมหาสนุกตัวนี้นะครับ นี่โอ้วิ่งมาให้ดูเลยครับ ก็คือกล่องหอนั่นเองนะครับ เนี่ยก็แลกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมไหนๆก็มาดูทางนี้ละ เอายังไม่ได้แลกเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวกดแลกครับ แลกละนี่ครับ อย่าลืมนะครับ อาทิตย์หนึ่งเอ้ยค้างเอ้ย ค้างเอาเฮ้ยกดเร็วไปหน่อยอ่ะโหอันนี้เขาก็ยังไม่แก้นะครับ ถ้าเรากดเร็วๆมันก็จะค้างนะครับต้องรอสักครู่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ความทรงจำของ skibiditoilet Skibidi Dom Dom เยอะๆนี่ครับ เดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เฮ้ย มีลงไม่รอละนี่ อันนี้ก็1อาทิตย์นะครับ cooldown เหมือนกันครับ 20K อันนี้ก็ต้องใช้เวลาเก็บนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าเลย เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บเล่นกิจกรรมเลยนะครับ เนี่ย ก็มีมาใหม่ก็เหมือนเดิมครับฮีโร่ตัวนี้ ฮีโร่ที่กิจกรรมนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ สมควรที่จะโอ้โหยังไม่ปิดเลยเฮ้ย ปิดละนี่นี่นะครับ ก็เล่นแล้วสะสมออกมาแลกนะครับ ตัวที่แพงที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ครับเอ้ยไททันนาฬิกาสีน่าจะ แลกเยอะที่สุดจำไม่ได้ครับ ประมาณ 43,000 มั้ง ส่วนตัวนี้ 42,000 เปล่าโอ้จำไม่ได้ครับนะ เดี๋ยวไปทวนก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเมืองหนึ่งนะครับ เมืองหลวงนะครับอ่ะหลังจากที่เราได้ฮีโร่สุดเท่มาแล้วนะครับ ของกิจกรรมตรุษจีนนะคะ แล้วก็มีภารกิจประจำวันด้วยนะครับ ใครที่มาเล่นประจำก็อย่าลืมกดเอานี้ครับไล่รางวัลเป็นเพชรนะครับนี่ครับ ผมไม่กดเอานะครับนี่ได้มาแล้วนะครับ ไหนๆครับ เนื่องจากผมเพชรเยอะครับก็ไปตีเอาสักนิดนึงครับ เป็นพอมีทีอ้อแล้วก็อันนี้ก็ ผมไม่ได้ ไหนๆอ่ะเข้าไปดูหน่อยอ่ะผมไม่ได้ทำอธิบายไว้ครับเอาทำไมเข้าไม่ได้เฮ้ย โอ้โหมีลงมีแหลกนี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมตีเอารูนนะครับ สรุปสั้นๆแค่นี้ครับ แล้วก็แลกของครับรูนอันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ มีน้องชื่ออะไรหน้ามุ้ยเหรอเขาชื่ออะไรนะผมก็ลืมถามเขาเขาก็อธิบายไว้อยู่ครับ ตั้งแต่นู้นแล้วครับ2-3ตั้งแต่ไอ้กิจกรรมไม่ใช่ดิไอ้ดันตีบอสตัวนี้อัปเดตมานะครับผมก็ยังไม่ได้ทำสรุปนะครับ เดี๋ยวให้มีโอกาสว่างนะครับ เดี๋ยวจะเจาะลึกให้ดูนะครับ อาจจะคงยังไม่ว่างนะครับเนี่ยถ้าเราเล่นใช่ไหมครับ ก็แลกได้เลยนะครับ ก็จะมีดาบปีศาจสุดเท่ดาบนี้นะครับนี่ดาบไนท์ฮอกของความโกรธนะครับ อันนี้แปลเป็นไทยนะครับ ผมไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษมาไปอย่างรวดเร็ว อันนั้นไว้ทีหลังนะครับ <laughs> ไว้ค่อยทำทีหลังอ่ะ สรุปเลยครับนี่กิจกรรม ตรุษจีนนะครับผมแปลให้เลย ให้ตีเก็บเวลธรรมดานะครับตาม map ต่างๆก็จะ drop ถุงเหมือนอังเปาอะครับมาให้เราก็โอ้รูปสวย โอ้สวยนี่โอ้ต่อครับ มาให้เรานะครับก็จะเก็บได้ 6,000 ชิ้นเฮ้ย 6,000 ถุง ต่อวันนะครับเราก็เก็บนะครับเดี๋ยวขอคุย NPC นี้ก่อนนะครับ เอาเป็นภาษาอังกฤษ SE Top Shot ยินดีต้อนรับสู่บทเรียน Happy Lunar New Year โอเค มันแค่นี้เหรอ วันปีใหม่จันทร์ที่2024 คือเดือนกุมภาพันธ์9โอเค ท่ามกลางความโกลาหลใน character ปีเก่าสิ้นสุดลงของเรือไม้ผีนำมาความอบอุ่นสู่บ้านพลเรือนไปบ้านทุกหลังที่ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างกว่าเสน่ห์ น้องบอกว่าอย่าอ่านเลย <laughs> เดี๋ยวผมลองกดดูครับโอ้นึกว่าจะให้ของก็ไม่ให้ของอะไรนะครับอันนี้อาจจะยังไม่ถึง ตรงนี้ก็ได้มั้งครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ กิจกรรมตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับหลักๆเลยก็คือมาเล่นเก็บเวลแล้วก็ได้ของ 6,000 ชิ้นต่อวันแล้วก็มาแลกของนะครับโอ้โหเดี๋ยว นี่ครับมาแลกของตรงนี้นะครับก็ผมแนะนำเอาฮีโร่มาก่อนครับเอ้ยลืมดู status เลยครับ status ให้อะไรโบนัสโอ้โหให้ critical ดีอยู่นะครับเอามาเถอะครับซองจินวูถ้าใครมีเวลาเข้ามาเล่นก็ ปล่อย AI ไว้ก็ได้ครับ ไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดู skill ของฮีโร่ตัวนี้กันนะครับก็ไปนรกเลยครับ <laughs> สิ่งที่คนชอบนะครับชอบไปกันจริงนรกนะครับไปเลยครับมีอะไรมั่งเอ้ยผมก็ลืม เดี๋ยวนะ ลืมเปิดเสียง <laughs> เอ้ยลืมเปิดเสียง ไปมีอะไรบ้างโอ้โหเอ้ย stand up เหรอไหน เสกตัวนี้มาเหรอ stand up stand up ซัมนี่เหรอครับ นี่นะครับคือ skill ของฮีโร่ตัวนี้นะครับฮีโร่อะไรจึงจงวูวูเนี่ยนะครับเนี่ยตัวเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยครับเรียกลูกกอกมาตีนะครับเรียกลูกน้อง เฮ้ยลูกน้องเว้ยตีดิตี โอ้เจ้านายตายก่อนพอดีเอาตีดูดเลือดก่อน เดี๋ยวผมยืนอยู่ครับอ่ะตีตีตี นี่ดู damage เขาครับโอ้โหเรียกลูกน้องครับ ห้าคนละเฮ้ยมีลูกพี่กับลูกกอกโอ้ยลูกกอกลูกน้อง เฮ้ยอ๋อตายพอดีครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ skill ของฮีโร่ตัวนี้ นี่นะครับ stand up ยืนขึ้นไปจัดจัดโอ้ยคอยสิตายแล้ว นี่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ถ้าเราเก็บเวลตาม map ก็จะได้ถุงกิจกรรมนะครับ เฮ้ยตายพอดีโอ้ยขอตีดูดเลือดหน่อยโอ้ยต้องตีดูดเลือดก่อนนะครับเดี๋ยวขอตีดูดเลือดให้เต็มก่อนนะครับ นี่ครับ skill ของฮีโร่ตัวนี้นะครับก็คือเรียกลูกน้องมาตีช่วยตีแค่นั้นแหละครับ damage ก็ไม่ได้รุนแรงเวอร์อลังการมากนะครับนี่แต่ก็ได้ความเท่นะครับ เอาอีกทีนะครับดูอีกที stand up อีกที อีกที stand up นี่ครับนี่แหละ damage ประมาณ 38,000 นะครับ ไม่รู้แรงตามเลเวลหรือเปล่าครับโอ้แสนแล้วเหรอ โอ้อันนี้เป็นลูกพี่เหรอ นี่ครับเนี่ย stand up โอ้โห stand up โอ้ยตายพอดี มารีบตี มา ต่อ นี่ครับเรียกก็น่าจะ4ตัวมั้ง4-5 ตัวผมก็ลืมอ่านนะครับ นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้คือ มา รีวิวการอัปเดต เฉยๆนะครับแล้วก็เรียก เอาฮีโร่ใหม่มาใช้ให้ดูนะครับว่ามี skill อะไรมั่งนะครับเนี่ย มีใครอยู่ไหมจ๊ะไม่น่ามีครับ <laughs> เพราะช่วงผมเล่นนี่ น้องๆน่าจะกำลังจะเรียนหนังสืออยู่ครับน่าจะไม่มีใครโดดนะครับ <laughs> พอดีว่างช่วงนี้แป๊บหนึ่งครับก็เลยแบบเข้ามาอัดหน่อยพี่ไม่เล่นเหรอ Sword Warriors เล่นอยู่นะครับเล่นก็คือแบบปล่อย AI ไว้นะครับแบบ ยังไม่ได้ มีเวลามาลงหอแบบนานๆนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะ stream ลงหอสักชั่วโมงครึ่งอยู่นะครับเผื่อใครยังไม่ได้ดาบนะครับแต่ผมดูแล้วก็น่าจะมีได้ทุกคนแล้วล่ะเพราะว่า มีผู้เล่นคนไทยที่เขาใจดีครับเช่นป๋า100ครับแกก็ช่วยเด็กๆ เด็กๆอยู่นะครับ แล้วก็คนอื่นนะครับก็มีอยู่นะครับกับฝรั่งอ่ะผมเห็นอยู่นะครับเขาก็ช่วยอยู่ถ้าเขาว่างครับก็ลองขอความช่วยเหลือเขาดูครับ เพราะว่าระดับโหดเนี่ยเขาก็จะน่าจะลงแป๊บเดียวก็ถึง120แล้วนะครับ แต่มันก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าถ้าแบบคูณ2มันก็น่าจะประมาณ15นาทีนะครับ ส่วนผมเนี่ยไม่ค่อยได้หลังๆไม่ค่อยได้ AI ไว้นะครับมีแต่ AI อย่างเก่ง 3-4 ชั่วโมงแค่นั้นนะครับ นี่ยังอยู่ที่101อยู่เลยนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเล่นไปคุยไปครับ <laughs> เดี๋ยว ลองอัดบอสดิ แต่ไม่น่ามีอะไรมากแล้วแหละ ก็นี่ครับเห็นไหมครับถุงกิจกรรมก็จะ drop ตาม map เก็บเวลนะครับนี่ครับ ก็ให้ปล่อย AI ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กิจกรรมความทรงจำของ Skibidi แล้วก็กุญแจหออย่าลืมเอาไปแลกนะครับ อย่าลืมไปแลกนะครับก็คือเราต้องมา check in ตอนนี้นะครับเนี่ยไม่ใช่ check in นะครับมากดแลกเอาลูกกุญแจครับโอ้จะตายก่อนอู้อู้อู้นี่ครับเห็นไหมครับนี่ถุงอังเปาครับผมขอเรียกว่าถุงอังเปานะก็จะ drop ให้มานะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับวิธีหาถุงอังเปานะครับว่าตอนนี้ก็คือ ตีมอนตามด่านเนี่ยครับก็จะให้มาครับแล้วเราพอได้เยอะๆสะสมใช่ไหมครับเราก็ไปแลกของครับอยากได้ฮีโร่ก่อนหรืออยากได้ประดับสุดเท่ ผมขอเรียกว่าดาบมีดดาบเคโทน <laughs> สุดเท่ก่อนก็ไปเอามาใครชอบมันไหนก็เอานั้นก่อนได้ครับ เห็นไหมครับนี่อันนี้ก็ stand up นะครับเห็นครับเรียกลูกน้องมาครับมาช่วยตีครับ ไม่รู้มีผลต่อดันเอ็น endless mode หรือเปล่านะครับดันที่ไม่รู้จบนะครับ ว่าช่วยอัดบอสได้หนักหน่วงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ไปลองนะก็ไม่รู้นะครับ มาอัตโนมัติดีกว่าเพื่อความเร็วลีลายนั่นนะครับ มา เดี๋ยวคอยดูนะครับปิดท้ายด้วยอัดบอส ขึ้น400นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ลูกน้องของอะไรนะจันจินวูนะครับ ชื่อเกาหลีใต้ชัดๆนะครับ เอ้ยทีมตรุษจีนน่ะชื่อฮีโร่เกาหลีใต้ มาใกล้แล้วครับ สักหน่อย เร็วๆจะ400แล้วจะ400แล้วจะ400แล้วไปเดี๋ยว ไปอัดโอ้โหลืมไปว่าผมเอาเฮ้ยอันนี้ทำเล่นไม่ได้ ลูกน้องช่วยอันหน่อยดีโอ้ย <laughs> ต้องตีมันก่อนนะไม่งั้นผมตาย นี่แหละครับ สำหรับฮีโร่ตัวใหม่นะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่ กดดูไม่ได้ต้องไปดูที่เมืองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปก่อน นี่นะครับตัวนี้นะครับ ซองจิงวูนะครับไม่ได้ชื่อจีนนะครับผมว่าชื่อเกาหลีใต้ชัดๆนะครับ นี่ครับเพิ่ม critical ให้เรานะครับตัวนี้คือทีเด็ดนะครับ สมควรที่จะเอามาเลี้ยงนะครับเอามาเก็บเลเวลให้สัก50ถือว่ากำลังดีครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปอัปเดตกิจกรรมตรุษจีนนะครับเหลืออีก10วันก็จะเข้าไปเล่นได้นะครับโอ้มันไม่ใช่อักษรตรุษจีนเลยมันอักษรเหมือนเทพชัดๆ <laughs> อักษรรูนนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ